พิธีปิดโครงการสืบสวนยุค 5G Special Law Lab ซีซั่น 3 ณ ห้องประชุมอัจฉริยะชั้น 4 กองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าเราเนี่ยทำในช่วงปิดในครั้งก่อนเนี่ยเราทำในช่วงปิด
มาดูว่าใครคือนางฟ้า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดอบรมโครงการห้องปฏิบัติการกฎหมาย Special Law Lab ซีซั่น 3 ตั้งแต่วันที่ 15-25 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา มีน้องๆให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการ 24 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจ และเรียนรู้การบังคับใช้กฎหมาย และวิธีการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องของเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านประสบการณ์จริง ในการร่วมฝึกปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเรียนรู้โครงสร้างความมั่นคงต่างๆ ในสายงานตำรวจ เช่น งานสืบสวนสอบสวน งานปราบปราม งานด้านจราจร งานนิติวิทยาศาสตร์ ตลอดจนสายงานพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจจะไล่ค้นไป ด้วยทางวาจานะครับ สั่งให้ปฏิบัติ ถ้าไม่
ก็เป็นมีการพัฒนาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่2จนกระทั่งครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ มากที่สุดนะครับก็ฟังจากครูพี่เลี้ยงแล้วก็คณะวิทยากรเองต้องบอกว่า ชื่นชมน้องๆโดยเฉพาะจากมหาลัยธรรมศาสตร์น้องๆเขามีความอดทน มีความเปิดใจที่จะรับ ในภารกิจหลายๆเรื่องของตำรวจนะถือว่าเกินคาดครับ แน่นอนครับเราก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนกระทั่งครั้งนี้เราปรับ ให้ลงภาคสนามเพิ่มขึ้น ให้น้องมีความรู้สึกว่า ตำรวจเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่อยากทำให้น้องเขาไม่เห็นว่าเช้ามาทำงานแล้วเย็นกลับให้เขาเห็นของจริงเลย24 ชั่วโมง ครั้งนี้พี่เลี้ยงบอกให้น้องๆไปพัก ตอนตี 5หลังจากทำงานมาเกือบ24 ชั่วโมงแล้ว น้องๆแม้กระทั่งสุภาพสตรีไม่ยอมพัก พี่เลี้ยงอยู่ตอนไหนอยู่ตรงไหนขออยู่ด้วยครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ นักศึกษาที่เรียนในคณะนิติศาสตร์เนี่ยเราทราบกันโดยทั่วไปว่าน้องๆจะเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาตลอดจนเป็นทนายความน้อยมากที่จะมาเป็นตำรวจนะครับ พออยู่ในกระบวนการยุติธรรมน้องๆเมื่อได้มาเห็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมอย่างเช่นตำรวจโดยเฉพาะตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยจะทำให้น้องๆเขาเรียกยังไงเหนือกว่าคนอื่น รู้กว่าคนอื่นและก็เข้าใจกว่าคนอื่นครับ จริงๆแล้ว น้องๆมหาลัยที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศนะครับทางพวกเรายินดี ตอบรับพร้อมที่จะทำงานฝึกร่วมกับน้องๆแต่สิ่งที่อยากจะได้มากที่สุดก็คือตัวน้องๆเองที่จะมาเนี่ยน้องต้องทำใจก่อน บางคนทัศนคติไม่ชอบตำรวจ ไปทางค่อนข้างเป็นลบหรือบางคนอาจจะไม่เคยมีคนในครอบครัวเป็นตำรวจก่อนที่จะมาอยากให้น้องศึกษานิดนึงอยากให้ทำความเข้าใจนิดนึง ถ้าน้องมาแล้วน้องพร้อมเปิดใจน้องจะรักตำรวจ
นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจะได้ร่วมสังเกตการณ์และปฏิบัติจริงกับสน.พระโขนง สน.พญาไท สน.ห้วยขวาง และกองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล
สวัสดีครับผมชื่อชิสพงษ์เนียนไก่ ชื่อเล่นชื่อภูครับอยู่คณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่3มหาลัย ธรรมศาสตร์รังสิตครับ
ค่ะเข้าร่วมโครงการนี้มากี่วันแล้วคะ
ตอนวันนี้ก็วันที่9แล้วครับพรุ่งนี้ก็สนุกมากครับได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างผมชอบขั้นตอนการที่ไปดูงานกับที่สืบสวนสอบสวน
เป็นไงมั่ง
เพราะว่าได้เห็น ขั้นตอนการติดตามผู้ร้ายขั้นตอนการสืบสวนแบบหาข้อมูลว่าเขาเป็นใครเขามีแบบว่าข้อมูลส่วนตัวอะไรบ้างแล้วก็สุดท้ายก็คือการออกหมายจับแล้วก็ไปจับกุมตามที่อยู่ของเขาครับ
อืม
ในการทำคดีจริงอะครับบางทีมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เป็นทนายความ หรือบางทีมันก็บางทีก็ไม่ใช่แค่การทำเอกสารนะบางทีมันก็ต้อง เหมือน มีความรู้ติดตัวไว้เพื่อแบบว่าสามารถไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้โดยเพื่อทำให้สามารถงานมันสบายขึ้นได้นี่ผมก็มีความถูกใจอยู่ครับโดยเฉพาะงานสายสืบผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นอิสระแล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนเนี่ย
ค่ะฝากถึงเพื่อนๆในรุ่นต่อไปนิดนึงค่ะ
เพื่อนๆที่กำลังลังเลนะครับว่าแบบค่ายนี้มันจะดีหรือเปล่าสุดยอดครับ สุดยอดครับมาได้โปรด
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่ได้จัดโครงการดีๆมาอย่างนี้ค่ะนักศึกษาเราก็ happy มีความสุขค่ะพี่เลี้ยงดูแลอย่างดีวิทยากรแต่ละท่านก็ให้ความรู้อย่างดีค่ะน้องๆก็อยากจะกลับมาอีกค่ะแล้วก็ในอนาคตก็อยากจะขอความอนุเคราะห์ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับนักศึกษาของเราอีกค่ะทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มีความยินดีอย่างยิ่งค่ะที่จะให้ความร่วมมือในพัฒนาโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าการที่เราจะสร้างความผูกพันกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆหรือหลายปี แต่ที่นี่ทำให้รู้ว่าแค่10 วันก็มากเกินพอแล้วค่ะ
ถ้าเอาแบบติดเล่นก็จะบอกว่าเรื่องกินแต่ว่าถ้าจริงจังก็คือว่า ที่พี่ๆสอนงานนะคะเขาตั้งใจสอนหนูมากแล้วก็ คือบางเรื่องมันก็ เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วพอมารู้แล้วก็แบบ ว้าวกับกระบวนการทำงานหรือว่าเครื่องมือที่เขาใช้งานอะไรแบบนี้ค่ะ
การเรียนยังไงได้บ้าง
ค่ะแน่นอนค่ะการเรียนของเรามันก็เรียนอยู่ในห้องเราก็เรียนทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ไม่ทราบมาก่อนว่าการทำงานกระบวนการจริงๆเนี่ยเขาทำแบบนี้หรือวิธีการเขาทำแบบนี้การที่เราได้มาฝึกงานหรือว่ามาดูงานที่เนี่ยค่ะทำให้เราได้รู้ว่าวิธีการที่เราเรียนมาเนี่ยเราสามารถแบบเอาไปใช้ยังไงได้บ้างเราก็ได้เห็นภาพรวมได้กว้างขึ้นและเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะที่ให้การต้อนรับให้ความรู้เป็นอย่างดีขอบสิ่งที่พวกพี่มอบให้หนูพวกหนูมาพี่อาจจะไม่ได้บอกแต่พวกหนูรับรู้ได้ว่าสิ่งที่พี่ทำให้พวกหนูอ่ะมันไม่ใช่แค่เพราะหน้าที่แต่เป็นเพราะว่าพวกพี่อยากมอบสิ่งนั้นให้หนูจริงๆอะไรที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยได้สัมผัสก็ได้สัมผัสนะคะพวกพี่ทำให้หนูรู้สึกเหมือนอยู่กับ บ้านอยู่กับพ่อกับแม่แบบ เข้าใจคำที่พวกพี่คอยย้ำแล้วว่า <laughs> ที่นี่ไม่ใช่สถานที่แต่คือผู้คนค่ะพวกหนูจะไม่ลืมเลยขอบคุณมากค่ะ
เป็นกลอนมาด้วยใช่ไหม
นี่เป็นหนึ่ง <laughs> ไม่นี่เป็นหนึ่งในโครงการที่ดีที่สุดเท่าที่หนูเคยสัมผัสมาเลยค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะชวนเพื่อนๆสำหรับซีซั่นหน้า
ก็ สำหรับซีซั่นหน้านะคะก็ถ้ามีโอกาสอีกก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาสัมผัสนะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่า พลาดไม่ได้จริงๆค่ะแล้วก็รีบสมัครกันนะคะถ้ามีโอกาสเพราะว่าพวกเราก็จะมาอีกเหมือนกันเดี๋ยวไม่ทันนะขอบคุณค่ะ
ค่ะ